สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดิฉันสวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็ต่อจาก สาม ตอนที่แล้วนะคะ เราก็ยังคุยกันอยู่ในเรื่องของที่มาของชื่อรัฐต่างๆในสหรัฐอเมริกาค่ะ Origin of ยู เอส State Names นะคะ วันนี้ก็นับเป็น Part โฟร์ นะคะ หรือว่าตอนที่สี่ คิดว่าน่าจะครบถ้วนในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงรัฐที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็มาทบทวนนะคะว่ามีรัฐอะไรบ้างนะคะที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ มีรัฐต่อไปนี้นะคะ เรียงตามลำดับอักษรค่ะ Alabama Alaska Arizona Arkansas California Colorado Connecticut Delaware Florida Georgia Hawaii Idaho Illinois Indiana Iowa Kansas Kentucky Louisiana Maine Maryland Massachusetts Michigan Minnesota Mississippi Missouri Montana Nebraska Nevada New Hampshire New Jersey New Mexico New York North Carolina North Dakota Ohio Oklahoma Oregon นะคะ ก็เล่าครบถ้วนไปแล้ว สามสิบเจ็ด รัฐนะคะ ก็เหลืออีก สิบสาม รัฐนะคะ สำหรับในวันนี้ก็จะครบทั้ง ห้าสิบ รัฐของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ อย่างที่ได้เคยเล่าให้ฟังไปนะคะ มีรัฐเนี่ย ห้าสิบ รัฐนะคะ บวกกับเมืองหลวง วอชิงตัน ดี ซี นะคะ ดี ซี ก็คือ District of Columbia นะคะ เมืองหลวงเนี่ย กรุงวอชิงตัน ดี ซี ไม่ได้อยู่ในสถานะของ state นะคะ ไม่ได้เทียบเท่ารัฐนะคะ ท่านสามารถติดตามฟังย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทาง YouTube นะคะ ค้นหาคำว่า เอ็น ยู Radio นะคะ เอ็น ยู อาร์ เอ ดี ไอ โอ ค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เรายังเหลืออีก สิบสาม รัฐนะคะ รัฐถัดไปนะคะ นับเป็นรัฐที่ สามสิบแปด ในการที่ดิฉันเล่าให้ท่านฟังนะคะ ก็คือ Pennsylvania นะคะ คนไทยเรียกว่า เพนซิลเวเนีย นะคะ เพนซิลเวเนีย เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ด ร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ นับเป็นรัฐลำดับที่สอง เมืองหลวงของรัฐนี้ก็คือ Harrisburg นะคะคำว่า Pennsylvania เนี่ยนะคะมาจาก Penn's Woods นะคะ หรือว่า Penn's Land นะคะ ตรง Penn เนี่ยนะ P E N N นะคะ apostrophe s ที่ให้ความหมายว่าของนะคะ Penn's Woods นะคะ หรือว่า Penn's Land ก็หมายถึงป่าหรือว่าผืนแผ่นดินของคนที่ชื่อ Penn นะคะรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยนะคะก็ได้รับชื่อมาจากวิลเลียมเพนนะคะ เพราะฉะนั้นเพนตรงนี้นะมาจากนามสกุลนะคะของคนที่ชื่อวิลเลียมเพนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานผืนแผ่นดินนะคะ ตรงที่เป็นเพนซิลเวเนียเนี่ยจาก King Charles the Second นะคะ แห่งประเทศอังกฤษนะคะในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเพนก็มาจากนามสกุลเพนนะคะ Sylvania นะคะก็มาจาก suffix ที่มีรากมาจากละตินนะคะ silva นะคะให้ความหมายว่า forest นะคะป่าค่ะ สรุปแล้ว Pennsylvania นะคะก็หมายถึงว่าเป็นแผ่นดินหรือว่าเป็นผืนป่าของคนที่นามสกุลว่าเพนนะคะ ถัดมาค่ะ รัฐที่ สามสิบเก้า นะคะ Rhode Island นะคะ Rhode Island นะคะเอ่อเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะนับเป็นรัฐลำดับที่ สิบสาม เมืองหลวงของรัฐนี้ก็คือ Providence นะคะ Providence นะคะเอ่อก็มีแหล่งที่มาจากสองแหล่งนะสำหรับชื่อ Rhode Island นะคะเอ่อมีผู้ที่กล่าวถึงชื่อ Rhode Island เนี่ยครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบหก นะคะ โดยนักสำรวจชาวอิตาเลียนนะคะ ที่ชื่อว่า Giovanni da Verrazzano นะคะ ได้กล่าวถึงเอ่อเกาะเกาะหนึ่งที่อยู่ในแถบนี้นะคะว่าเอ่อเปรียบเทียบได้กับเกาะที่ชื่อว่า Rhodes นะคะในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ จึงเป็นที่มาว่า Rhode Island ในที่สุดนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าคำว่า Rhode Island เนี่ยนะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกับ นักสำรวจชาวดัตช์นะคะ ที่เข้ามาสำรวจผืนแผ่นดินแห่งนี้ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะ ที่ชื่อเอ่อเอเดรียนนะคะบล็อกนะคะเอ่อซึ่งเรียกผืนแผ่นดินตรงนี้ว่านะคะ Rood Eiland นะคะ ที่ให้ความหมายว่า Red Island นะคะ เกาะสีแดง ด้วยเหตุผลที่ว่าพื้นแผ่นดินตรงนี้เนี่ยเอ่อมีดินเหนียวนะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะ Red Clay ค่ะ นะคะ ถัดมาค่ะรัฐ South Carolina นะคะ South Carolina ก็เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คศหนึ่งพันเจ็ ร้อยแปดสิบแปด นะคะ นับเป็นรัฐลำดับที่ แปด ค่ะ เมืองหลวงของรัฐนี้คือโคลัมเบียนะคะ โคลัมเบีย เอ่อ คำว่า Carolina เนี่ย เคยเล่าให้ฟังตอนที่พูดถึงรัฐ North Carolina นะคะ เอ่อ Carolina เนี่ย เอ่อ ถ้าในภาษาละตินนะคะ ก็คือมาจากภาษาละตินที่ว่า Carolus นะคะ Carolus ซึ่งหมายถึงชื่อ Charles ในภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ North Carolina กับ South Carolina เนี่ย ตั้งชื่อนะคะ เอ่อ ตั้งชื่อโดยกษัตริย์ชาลส์ที่สองแห่ง แห่งอังกฤษนะคะ เพื่อ เอ่อ เป็นการเทิดพระเกียรตินะคะ พระราชบิดาของพระองค์ท่านก็คือ King Charles the First นะคะ ทีนี้ชื่อ Charles เนี่ยนะคะ ก็มาจากรากภาษาละตินที่ว่า Carolus นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ รัฐถัดไปก็คือ South Dakota นะคะ South Dakota รัฐ South Dakota นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะคะ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ นับเป็นรัฐลำดับที่ สี่สิบ เมืองหลวงของรัฐนี้นะคะ ก็คือเมือง เพียร์ นะคะ เพียร์ ที่คนไทยเรียกว่า เปียร์ นะคะ เอ่อ North Dakota กับ South Dakota เนี่ยนะคะ ก็ได้ชื่อมาจาก เอ่อ คำของคนชนเผ่าซูนะคะ คำนี้นะคะ Dakota เนี่ยนะคะ ก็ให้ความหมายว่า friend หรือว่า ally นะคะ หมายถึงเพื่อนค่ะ หรือว่าพันธมิตรนะคะ ก็ เอ่อ นี่คือที่มานะคะ ของคำว่า Dakota นะคะ ก็มาจากภาษาของคนพื้นเมืองอเมริกันนะคะ ที่เขาตั้งรกรากอยู่ในแถวนั้นนะคะ ก่อนที่ชาวยุโรปจะเข้ามายึดครองนะคะ ถัดมาค่ะ รัฐ เอ่อ เทนเนสซีนะคะ เทนเนสซีนะคะ คนไทยเรียกเทนเนสซีนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นับเป็นรัฐลำดับที่ สิบหก เมืองหลวงของรัฐนี้นะคะ ก็คือเมือง Nashville นะคะ Nashville นะคะ คำว่า Tennessee เนี่ยนะคะ ก็อาจจะนะคะ หรือสันนิษฐานว่ามาจากคำศัพท์ของคนอเมริกันนะคะ พื้นเมืองหรือที่เราเรียก American Indians หรือว่า Native Americans นะคะ เอ่อ ชนเผ่าครีกนะคะ กับ Cherokee นะคะ ก็ เอ่อ จริงๆแล้วก็สันนิษฐานว่ามาจากตรงนี้นะคะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่า เอ่อ คำนี้นะคะ ได้มาจากนักสำรวจชาวสเปนนะคะ ที่ชื่อฮวนปราโด ปราโดนะคะ ที่ได้บันทึกนะคะ ชื่อนี้ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ขณะที่เขาเนี่ย เอ่ สำรวจพื้นแผ่นดินแถวนี้นะคะ แล้วก็ได้ ผ่านหมู่บ้านของชนเผ่าพื้นเมืองเชโรคีนะคะ ซึ่งหมู่บ้านนี้เรียกว่านะคะทานาสกีนะคะทานาสกีก็เป็นที่มาของเทนเนสซีในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ แต่ก็จะเกี่ยวโยงกับชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันนะคะ รัฐถัดมาก็คือเท็กซัสนะคะเท็กซัสคนไทยก็เรียกว่ารัฐเท็กซัสนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ค่ะ นับเป็นรัฐลำดับที่ ยี่สิบแปด นะคะ เมืองหลวงของรัฐนี้ก็คือเมืองออสตินนะคะ ออสตินนะคะ คำว่า Texas นะคะ ก็เชื่อว่ามาจาก Native American อีกเช่นเคยนะคะ เป็นของเผ่าคัดโดนะคะ ที่ ใช้ คำว่านะคะ Texas ตรงนี้นะคะ ซึ่งออกเสียงว่านะคะ Tejas นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกถูกหรือเปล่านะคะ Tejas หรือ Tejas นะคะ ซึ่งให้ความหมายว่า friends แล้วก็ allies นะคะ ก็คล้ายๆกับ Dakota นะคะ เอ่อ ก็ให้ความหมายว่ามิตรหรือว่าพันธมิตรนะคะ เอ่อ บางคนก็บอกว่านะคะ เอ่อ ใช้คำว่านะคะ Tejas ตรงนี้นะคะ เอ่อ เวลาที่เผ่าคัดโดนะคะ หรือเผ่าแฮสไนนะคะ เอ่อ ใช้ในการ greeting ทักทายกันนะคะ ก็เป็นการสันนิษฐานล่ะค่ะนะคะ ว่าเป็นคำที่หมายถึงมิตรภาพนะคะ ที่ใช้โดยชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันนะคะ เรามาถึงรัฐยูทาห์แล้วนะคะ คนไทยเรียกรัฐนี้ว่ารัฐยูทาห์นะคะ ยู ที เอ เอช นะคะ รัฐยูทาห์หรือยูทาห์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐ เมื่อวันที่ สี่ มกราคม คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เอ่อ เป็นรัฐลำดับที่ สี่สิบห้า นะคะ เมืองหลวงของรัฐยูทาห์ก็คือ Salt Lake City นะคะ คำว่ายูทาห์เองเนี่ยนะคะ เชื่อว่ามาจากภาษาของคนอเมริกันพื้นเมืองเผ่าแอปาชีนะคะ หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าอาปาเช่นะคะ ก็คือคำว่ายูทาฮีนะคะ ให้ความหมายว่า people of the mountains นะคะ ก็คือผู้คนที่อาศัยอยู่แถบภูเขาค่ะ บางคนก็บอกว่าเกี่ยวโยงกับคำพื้นเมืองยุทธนะคะ ที่ให้ความหมายว่า land of the sun ผืนแผ่นดินแห่งพระอาทิตย์ค่ะ รัฐถัดมานะคะก็คือรัฐเวอร์มอนต์นะคะ เวอร์มอนต์นะคะ หรือว่าคนไทยเรียกว่าเวอร์มอนต์นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม คศหนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นรัฐลำดับที่ สิบสี่ เมืองหลวงของรัฐเวอร์มอนต์ก็คือนะคะ มอนเพเลียนะคะ มอนพิเลียนะคะ ซึ่งชื่อเมืองหลวงเองนะคะ ตัวสะกดนี่ก็สะท้อน อิทธิพลของภาษาฝรั่งเศสนะคะ เชื่อว่าคนอาจจะเรียกเมืองหลวงนี้ตามแบบฝรั่งเศสว่ามงเปลีเยนะคะ เอ่อแน่นอนค่ะเอ่อเวอร์มอนต์เนี่ยได้รับอิทธิพลจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ มีนักสำรวจชาวฝรั่งเศสนะคะที่ชื่อว่า Samuel de Champlain นะคะ เอ่อถ้าเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสก็จะไม่ได้ออกแบบนี้นะคะ คาดว่าคงจะออกว่า Samuel de Champlain นะคะ ได้เรียกผืนแผ่นดินตรงนี้นะคะว่าแวตมงนะคะแวตมงก็ให้ความหมายว่า Green Mountain นะคะ ก็คือเป็นภูเขานะคะที่มีสีเขียวนะคะ สีเขียวในตรงนี้ก็คงหมายถึงป่านะคะ โอเคค่ะ ถัดมาก็คือรัฐเวอร์จิเนียนะคะเวอร์จิเนีย ที่คนไทยเรียกว่าเวอร์จิเนีย นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เป็นรัฐลำดับที่ สิบ เมืองหลวงของรัฐเวอร์จิเนียก็คือริชมอนด์นะคะริชมอนด์ เอ่อคำว่าเวอร์จิเนียก็เกี่ยวโยงกับคำว่า Virgin นะคะ Virgin ก็ให้ความหมายว่าสาวพรหมจรรย์นะคะ พอจะเดาได้ไหมคะว่าเขาหมายถึงใครนะคะ เอ่อเนื่องจากว่ารัฐนี้ก็อยู่ในแถบตะวันออกเฉียงเหนือนะคะของสหรัฐนะคะ แล้วก็เป็นรัฐลำดับต้นๆก็ น่าจะเกี่ยวโยงกับคนในประเทศอังกฤษนะคะ ถ้าท่านเดาว่าหมายถึง Queen Elizabeth the First ก็ถูกต้องนะคะ เอ่อเกี่ยวโยงกับพระราสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งแห่งประเทศอังกฤษนะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้รับเรียกว่าฉายานามนะคะว่า The Virgin Queen นะคะ เป็นพระราชินีที่เป็นสาวพรหมจรรย์นะคะ ถัดมานะคะก็คือรัฐวอชิงตันนะคะวอชิงตันนะคะ คนไทยก็เรียกว่ารัฐวอชิงตันนะคะ คำว่าวอชิงตันในสหรัฐเนี่ยหมายถึงรัฐก็ได้นะคะ ซึ่งอยู่ซีกตะวันตกของสหรัฐอเมริกานะคะ และวอชิงตันนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของชื่อเมืองหลวงนะคะวอชิงตันดีซีนะคะ อย่างที่ได้กล่าวในตอนต้นรายการ คนละที่กันนะคะวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐอยู่ในซีกตะวันออกนะคะ เอาเอ่อมาดูวอชิงตันนะคะ รัฐวอชิงตันเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เป็นรัฐลำดับที่ สี่สิบสอง เมืองหลวงของรัฐนี้ก็คือโอลิมเปียนะคะ โอลิมเปียนะคะ รัฐวอชิงตันกับเมืองหลวงวอชิงตันดีซีนะคะ ก็น่าจะ มีที่มาจากชื่อเดียวกันนะคะ วอชิงตันเนี่ย อยากจะให้ท่านผู้ฟังลองเดาดูนะคะว่าหมายถึงใครนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรัฐที่พูดถึงคนอเมริกันแท้จริงนะคะ ถ้าท่านเดาว่าจอร์จวอชิงตันก็ถูกต้องนะคะจอร์จวอชิงตันก็เป็นชื่อของประธานประธานาธิบดีนะคะของสหรัฐอเมริกาคนที่หนึ่งนะคะจอร์จวอชิงตันค่ะ เพราะนั้นชื่อของรัฐนี้ก็ถือว่า ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีท่านนี้ค่ะนะคะ รัฐถัดมาก็คือ West Virginia นะคะ West Virginia ก็พอจะเดาได้เลยว่าดั้งเดิมเป็นส่วนหนึ่งของรัฐเวอร์จิเนียนะคะ ที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้อะค่ะ แล้วก็ West ตรงนี้ก็คือซีกตะวันตกนะคะ ก็มาจากมณฑลทั้ง สามสิบเก้า เรียกว่าอะไรคะ เขตนะคะ เขต สามสิบเก้า เขตนะคะ ที่อยู่ในซีกตะวันตกของรัฐเวอร์จิเนียรวมตัวกันนะคะ แล้วก็แยกออกมาจากรัฐเวอร์จิเนียเดิมนะคะ จึงได้ออกมาเป็นรัฐเวสต์เวอร์จิเนียนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ค่ะ รัฐถัดมานะคะก็คือวิสคอนซินนะคะวิสคอนซินซึ่งคนไทยเรียกว่ารัฐวิสคอนซินนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เป็นรัฐลำดับที่ สามสิบ เมืองหลวงของรัฐนี้ก็คือ Madison นะคะ Madison นะคะเอ่อ วิสคอนซินเนี่ยนะคะก็เกี่ยวโยงกับชื่อแม่น้ำนะคะ The Wisconsin River นะคะเอ่อซึ่งชื่อแม่น้ำเนี้ยนะคะดั้งเดิมเนี่ยเรียกโดยชนเผ่าอเมริกันพื้นเมืองนะคะว่า Misconsin นะคะเข้าใจว่าออกเสียงแบบนี้นะคะ Misconsin นะคะ Misconsin หรือ Misconsin นะคะเอ่อให้ความหมายว่า this stream meanders through something red นะคะหมายถึงลำธารหรือว่าแม่น้ำแห่งนี้มันไหลคดเคี้ยวนะคะผ่านสิ่งที่เป็นสีแดงนะคะ uh, something red สิ่งที่เป็นสีแดงในที่นี้นะคะก็เชื่อว่าหมายถึงนะคะหน้าผาที่เป็นสีแดงนะคะเพราะว่าเป็นหินทรายค่ะนะคะที่อยู่ในเขตวิสคอนซินเดลส์นะคะมาถึงรัฐสุดท้ายแล้วค่ะ รัฐที่ ห้าสิบนะคะที่ที่จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ Wyoming นะคะ Wyoming คนไทยก็เรียกว่ารัฐ Wyoming ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นรัฐลำดับที่ สี่สิบสี่ ค่ะ เมืองหลวงของรัฐนี้นะคะเอ่อ เชเยนนะคะ เชเยนคำว่า Wyoming เองเนี่ยนะคะเอ่อก็มาจากภาษาของคนในเขตเดลาแวร์นะคะที่ เอ่อ เรียกเขตนี้นะคะ อ่านว่านะคะ อ่านยากนิดนึงนะคะ เมชูวิมิง นะคะ เมชูวิมิง นะคะ ประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วก็กร่อนเสียงออกมาเป็น Wyoming ในที่สุดนะคะ ซึ่งดั้งเดิม เมชูวิมิง เนี่ยก็ให้ความหมายว่า at the big plains นะคะ ก็คือที่ราบอันกว้างใหญ่ค่ะนะคะ บางคนก็บอกว่าคำว่า Wyoming เองเนี่ยนะคะ น่าอาจจะมาจากภาษาของชนเผ่าอัลกองควินนะคะ ที่ให้ความหมายว่า large prairie นะคะ ก็คือทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ค่ะ เอาละค่ะ ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ทั้ง ห้าสิบ รัฐนะคะ ก็ใช้เวลาถึง สี่ ตอนทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังนะคะ จะได้รับเกร็ดความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ บวกกับความเพลิดเพลินนะคะ ในการฟังเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาของชื่อรัฐต่างๆ ทั้ง ห้าสิบ รัฐของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จาก ยู เอส เอ Today นะคะ ที่ตีพิมพ์เผยแพร่เรื่องนี้ทางเว็บไซต์นะคะ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม คศสองพันยี่สิบ ค่ะ ดิฉันสวภาคกัลยาณมิตรนะคะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ จะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังทุกวันพุธที่หนึ่งและพุธที่สามของเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ